ข่าวดีแชร์ได้
ข่าวดีแชร์ได้กับเรื่องราวดีๆที่ต้องแชร์ เปลี่ยนบรรยากาศไปเที่ยวสวนดอกไม้บนยอดดอยให้ชื่นใจ ที่สวนร้อยใจรักอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ ที่จัดแสดงดอกไม้หลากสีสัน โดยปีนี้มาในธีมนกยูงหลากสีและน้องหมีรักโลก ที่มีการแบ่งเป็นสองโซน โซนแรกน้องก๊อบแก๊บตุ๊กตาหมีตัวใหญ่ที่ทำจากถุงพลาสติกรีไซเคิล เป็นงานคราฟต์ที่เต็มไปด้วยความประณีตและความตั้งใจของเด็กๆ และกลุ่มชาวบ้านชาติพันธุ์ ยังสามารถเดินเข้าไปชมปริศนาภายในตัวของน้องก๊อบแก๊บได้อีกด้วย อีกทั้งยังมีคาเฟ่สไตล์วินเทจตกแต่งเข้ากับธรรมชาติพร้อมสวนน้ำตก โซนสองนกยูงหลากสีสัน และดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่เป็นจุดให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปเช็คอินที่ไม่ควรพลาด อีกหนึ่งจุดที่จะพาเราไปรู้จักกับวิถีชีวิตของคนในพื้นที่ โดยมีกิจกรรมทดลองขี่ควาย อุดหนุนสินค้าและผลิตภัณฑ์ชุมชน ทั้งเสื้อผ้าเครื่องประดับ พร้อมร้านอาหารให้บริการ โดยสวนร้อยใจรักเปิดให้เข้าชมทุกวัน เด็กอายุต่ำกว่า เจ็ด ปี และผู้สูงอายุ เจ็ดสิบ ปีขึ้นไปเข้าฟรี